ขอนอบน้อม คุณพระศรีรัตนตรัย พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีสมเด็จองค์ปฐมบรมครูทรงเป็นประธาน ขอน้อมกราบ ในพระธรรมเทศนา ของพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง ทางสายเข้าสู่พระนิพพาน ตอนที่ห้า อารมณ์พระโสดาบัน และ พระสกิทาคามีมรรค เป็นภาคต่อ การอภัยทาน โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะพูดต่อเมื่อวันวาน แต่การเริ่มต้นก็ขอให้ทุกคนพยายามฝึกฝนอารมณ์ไว้ วิธีการกำหนดรู้ลมหายใจเข้า หายใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะการรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก นี่เป็นการระงับอาการฟุ้งซ่านของจิต เราอธิบายกันมามาก พูดกันมามาก ไม่อยากจะอธิบายซ้ำ ไม่อยากจะพูดซ้ำ สำหรับวันนี้ ก็จะได้ปรารภเรื่องของพระโสดาบันกับ พระสกิทาคามีต่อไป เพราะว่าท่านโสดาบันกับสกิทาคามี ละสังโยชน์ได้เสมอกัน แต่ทว่ามีอาการระงับต่างกัน หมายถึงว่า พระสกิทาคามี มีการระงับ หรือว่าการทำโลภะ โทสะ โมหะ ให้เบาบางลง สำหรับ พระสกิทาคามีเบื้องต้น เรียกว่าสกิทาคามีมรรค นั่นก็ได้แก่ถืออภัยทานเป็นสำคัญ อภัยทานที่จะเกิดขึ้นมาได้ก็อาศัยพรหมวิหารสี่ ถ้ามีอยู่ในใจ ก็มีแต่ความรักความสงสาร ตัดอิจฉาริษยา มีอารมณ์วางเฉย หรือว่าเฉยในอารมณ์ต่างๆ ที่เป็นเหตุให้ ทำลายอารมณ์จิตของเรา วางไว้ ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ต้องจำ ที่ว่าต้องจำก็เพราะว่า บางทีพวกเราก็มักจะลืมกันเหมือนกัน มักจะไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่น อันนี้เป็นการไม่สมควร พูดกันมาทุกวัน ระวังให้ดี อย่าไปยุ่ง ความเป็นพระให้มันเป็นพระ อย่าทำตนเป็นพระ เป็นเณรจงเป็นเณร อย่าทำตนเป็นโจร คำว่าโจรหมายความว่า ปล้นความดีของพระพุทธศาสนา ปรับปรุงใจของตนเองเป็นสำคัญ ถ้าทุกคนปรับปรุงใจของตนดีแล้ว มันก็ไม่มีเรื่องไปยุ่งกับคนอื่น ไปสร้างคนอื่นให้มีความเร่าร้อน ในการที่จะเพ่งโทษคนอื่น ต้องรู้ตัวว่าเราเลวเกินไป นี่จงรู้สึกตัวไว้เสมอ รู้สึกตัวว่าเรามันเลว เลวมาก จนกระทั่งขังอยู่ในใจไม่ได้ มันจึงอุตส่าห์ไหลมาจากทางวาจา ไหลมาทางกาย นี่แสดงว่าความเลวมันล้นออกมาจากจิต ในข้อนี้ต้องคิดไว้เป็นประจำ อย่าทะนงตนว่าเป็นคนดี ถ้าดีแล้วปากไม่เสีย กายไม่เสีย ถ้าปากเสียกายเสีย ความเลวมันล้น มีความดีไม่ได้ ทีนี้ สิ่งที่เราจะกันความเลว ไม่ให้มันล้นออกมา ก็ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่ คือมีจิตเมตตา ความรัก กรุณา ความสงสาร มีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย และมีอารมณ์วางเฉย ยอมรับนับถือกฎของกรรม และพยายามเพ่งโทษโจทย์ความชั่วของตัวอยู่เสมอ อย่าไปโทษโจทย์ความชั่วของคนอื่น ถ้าใจมันยังโทษ โจทย์ความชั่วของบุคคลอื่น แสดงว่ายังเลวอยู่ ยังมีความอิจฉาริษยาคนอื่น ยังเลวอยู่ พูดเสียดสี ค่อนแคะบุคคลอื่น ยังเลวอยู่ สร้างกรรมชั่ว ทำชั่ว ทำผิดวินัย มันยังเลวอยู่ นี่ พยายามมองความเลวในใจของเราเป็นสำคัญ ถ้าใจของเราไม่เลว เราก็ไม่มีอาการเพ่งโทษบุคคลอื่น ไม่เสียดสีบุคคลอื่น ไม่ประทุษร้ายบุคคลอื่น และอารมณ์แห่งพรหมวิหารสี่ มีอยู่ เมื่อพรหมวิหารสี่มีความละเอียดทรงตัวดี มีอารมณ์ละเอียด จึงจะให้อภัยทานได้ อภัยทานนี่มันมีกำลังหนัก คือว่าหนักกว่าพรหมวิหารสี่ ธรรมดา พรหมวิหารสี่ธรรมดานี่เรามีจิตเมตตา ความรัก กรุณาความสงสาร แล้วมีรักมีสงสารไม่อิจฉาริษยาเขา สำหรับอภัยพะ สำหรับอภัยทานนี่ ต้องใช้อารมณ์สูงไปกว่านั้น เพราะว่าเราต้องให้อภัยกับคนที่สร้างความชั่วให้เกิดขึ้นกับเรา สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับเรา แทนที่เราจะโกรธ แทนที่เราจะพยาบาท เรามีจิต คิดให้อภัยในความเลวของเขา โดยมีความรู้สึกนึกคิดว่า บุคคล คนนี้มีสภาพเป็นทาส ไม่มีความเป็นไทย คำว่าทาส เป็นคนชั้นต่ำ เป็นพระนักบวชก็นักบวชชั้นต่ำ เป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นต่ำ เพราะว่ายังมีจิตเป็นทาสอยู่ ยังไม่เป็นไทย อยู่ในเกณฑ์ถูกบังคับบัญชาให้ทำอยู่เสมอ ทาสคนยังดี ยังมีโอกาสหาความดีมาใส่ตนได้ ถึงแม้ว่าเป็นทาส นี่ทาสของคน ดูตัวอย่าง นางบุญทาสี เป็นทาสของคหบดี รับใช้เจ้านายอยู่ตลอดเวลา ไม่มีค่าจ้างรางวัล เพราะเป็นทาส แต่ว่านางบุญทาสีก็ยังมีจิต เป็นกุศล ยอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระทศพล นายใช้ให้ไปธุระในกิจทางไกล นางก็ทำแป้งจี่ด้วยรำกับปลายข้าว ปิ้งแล้วก็ห่อชายพกไป หวังจะไปกินตามทางในเวลานั้น ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระอานนท์เดินผ่านมาพอดี นางบุญทาสี มาคิดในใจว่าเราเป็นทาสเขา บางครั้งเรามีศรัทธาเห็นพระแต่ไม่มีอะไรจะถวาย บางครั้งเรามีของจะถวายพระ ก็ไม่เจอพระ หาพระยาก วันนี้เราเจอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระอานนท์ เรามีแป้งจี่ทำด้วยรำกับปลายข้าวผสมกัน ห่อชายพกมา เราจะเอาของอันนี้ถวายองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาใกล้ นางก็นิมนต์ให้หยุด แล้วก็แก้ชายพก เอาแป้งจี่มาใส่ลงในบาตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใส่ลงไปแล้ว นางก็คิดว่า ตามธรรมดา พระพุทธเจ้าย่อมไปฉันในสำนักของพระราชาบ้าง ในสำนักของมหาเศรษฐีบ้าง ฉันแต่ของดี ไอ้ของของเราน่ะเป็นของเลว พระพุทธเจ้าคงไม่ฉัน แต่ทว่าอาศัยที่เรามีตั้งใจเป็นกุศล องค์สมเด็จพระทศพลจะฉันหรือไม่ฉันก็ช่าง เราหวังถวายท่านเอาบุญเท่านั้น เมื่อนางคิดแบบนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้มองดูหน้าพระอานนท์ นี่เขาคิดนะ เขาไม่ได้พูด พระอานนท์รู้ท่าจึงได้ปูผ้าสังฆาติลง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทับที่ตรงนั้น ฉันแป้งจี่ของนางบุญทาสีในขณะนั้น กลางทางนั่นเอง นางบุญทาสีดีใจเกือบตาย นั่งลงยกมือไหว้พนมตลอดเวลา ด้วยความเคารพปลื้มใจอย่างยิ่ง เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฉันเสร็จก็โมทนา เมื่อโมทนาจบ นางบุญทาสีก็สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น นี่แสดงว่าความเป็นทาสของคน คนเป็นทาสคน ถึงแม้ว่าจะไม่มีอิสรภาพเป็นตัวของตัวเองก็จริงแล แต่ทว่าใจเป็นอิสระ สามารถจะประกอบความดี จะคิดถึงความดีได้ แล้วเราก็คิดใหม่ว่า สำหรับคนที่เขามาสร้างความชั่วให้สะเทือนใจเรา นั่นเขาเป็นทาสของกิเลส ตัณหา อุปาทาน และอกุศลกรรม ทาสของกิเลส ตัณหา อุปาทาน อกุศลกรรมนี่ไม่มีทางที่จะคืนตัวได้ ความเป็นอยู่ของเขาในสมัยปัจจุบัน ในชาติที่เป็นมนุษย์ เขาก็มีแต่ความเร่าร้อน มีแต่ความเศร้าหมองจิต เพราะกิเลสมันทำจิตใจให้เศร้าหมอง ตัณหาสร้างจิตใจให้เร่าร้อน อุปาทานมีอาการเกาะความชั่วเป็นปกติ อกุศลกรรมทำความชั่วตลอดเวลา คนที่เป็นทาสของกิเลส ตายแล้วไม่มีโอกาสจะเกิดเป็นคน แม้จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังเกิดไม่ได้ ต้องไปเกิดในอบายภูมิ นี่ ถ้าบุคคลผู้ใดทำใจของเราให้เราร้อนด้วยกายกรรม ทำด้วยกายก็ดี ด้วยวจีกรรม ทำด้วยวาจาก็ดี เราจงคิดว่าคนประเภทนี้เขาไม่ใช่คน เขาคือสัตว์นรกในอบายภูมินั่นเอง เราก็คิดว่าถ้าเราจะไปต่อล้อต่อเถียง จะกระทำตอบ เราก็จะเลวตามเขา เวลานี้จิตใจของเขาจมลงไปแล้วในนรก ถ้าเราทำตามแบบเขาบ้าง เราก็จะจมลงนรกเหมือนกัน มันไม่มีประโยชน์ จิตเราก็ระงับความโกรธด้วยอำนาจขันติหรืออุเบกขา นี่อุเบกขาเราใช้กันตรงนี้เลย เฉย เขาเลวก็ปล่อยให้เขาเลวไป แต่ผู้เดียวเราไม่ยอมเลวด้วย นอกจากนั้นก็มาคิดปลงอนิจจังว่า พุทโธเอ้ย นี่ตัวเขาเอง กว่าจะมาเกิดเป็นคนได้น่ะ มันยากแสนยาก คนที่มีจิตใจประเภทนี้มาจากนรกก่อน เดิมทีมาจากนรก ตกนรกสิ้นระยะเวลาหลายแสนกัป กว่าจะผ่านนรกขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องมาเป็นเปรต มีทุกขเวทนาอย่างหนัก แล้วก็มาเป็นอสุรกาย มีแต่ความหิวโหย แล้วก็ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งไม่มีอิสรภาพ ใช้เวลานานแสนนานจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เขาน่าจะรู้สึกตัวว่า กรรมชั่วเก่าของเขาที่ทำไว้ให้โทษอย่างหนัก น่าจะเป็นคนที่มีการกลับใจได้ดี สร้างความดีจากความเป็นคน ให้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม แต่ว่าเขากลับมาหวนลงนรกอีก แบบนี้เป็นบุคคลที่น่าสงสาร ควรให้อภัย เพราะอะไร เพราะว่าใจของเขาไม่ใช่ใจของคนเสียแล้ว เป็นใจสัตว์นรก ควรให้อภัยเขา ถ้าเราไปต่อสู้กับเขา ต่อล้อต่อเถียง ตอบแทนเขาด้วยอาการเช่นเดียวกัน อารมณ์ของเราก็จะทรามเกินไป นี่การให้อภัยทาน เขาให้อภัยกันอย่างนี้ แล้วก็จำไว้ด้วยว่า ถ้าบุคคลใดหรือพระองค์ใด เณรองค์ใดปฏิบัติอย่างนั้น ก็พึงรู้ตัวว่า เราจะมานั่งเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสักกี่แสนปี มันก็ไม่มีประโยชน์เลย กลับจะมีโทษอย่างหนัก เพราะการเจริญพระกรรมฐาน ถ้ามีใจเลว มันกลายเป็นมารยา ล่อลวงบุคคลอื่นให้หลงผิด คิดว่าเราเป็นคนเคร่งครัดมัธยัสถ์ คิดว่าเราเป็นคนดี ในอารมณ์ของพระสกิทาคามีเบื้องต้น ถ้าจะกล่าวกันไปอีกที ก็เรียกว่าสกิทาคามีมรรค ยังไม่ใช่สกิทาคามีผล เป็นอันว่าเรากำลังเดินเข้าไปหาความเป็นพระสกิทาคามี อย่าลืม อาการอย่างนี้เป็นพระสกิทาคามีมรรค ทวนต้นสักนิดว่า สกิทาคามีมรรคปฏิบัติมาเช่นเดียวกับ พระโสดาบัน คือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ที่เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน เมื่อรู้ตัวว่าจะตายก็มีความไม่ประมาท คิดว่าตายคราวนี้ต้องดีกว่าการเกิดมาคราวนี้ ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่า เราเกิดมาเป็นคนแล้ว จะกลับมาเกิดเป็นคนอีก ก็ต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่มีสภาวะอย่างนี้ หรือมิฉะนั้นเราก็ควรเป็นเทวดาหรือพรหม ฉะนั้นเมื่ออารมณ์ของพระโสดาบันหรือโสดาปัตติมรรคคิดอย่างนี้แล้ว จึงพยายามรวบรวมกำลังใจ นึกถึงคุณความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ มั่นคงอยู่ในคุณทั้งสามประการ คิดว่าเรามั่นอยู่ในคุณทั้งสามประการนี้ เราตายไม่ลงนรกแน่ แต่ก็ยังเอาแน่ไม่ได้ เราจะต้องปิดอบายภูมิด้วยการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ อย่างนี้เป็นอารมณ์ของ พระโสดาปัตติมรรค ยังไม่ใช่อารมณ์ของพระโสดาปัตติผล พอถึงพระโสดาปัตติผล อันดับแรก พอจิตเข้าสู่โคตรภูญาณ ในตอนนี้อารมณ์จะเริ่มเข้าจุดยอมรับนับถือกฎของธรรมดา มันจะแก่ มันจะป่วย มันจะตาย ใจรู้สึกว่าเป็นของธรรมดา ไม่มีความหนักใจ ใครเขาจะกล่าวนินทาว่าร้ายสรรเสริญ จะเสียดสีอะไรก็ตาม รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ใช่จะไม่มีความไม่พอใจ ความไม่พอใจมีขึ้นเหมือนกัน แต่ระงับได้เร็ว ไม่โต้ไม่ตอบ เมื่อไม่โต้ไม่ตอบเขา เราก็ไม่ทำด้วยอาการอย่างนั้น เราไม่ทำ เห็นว่าเป็นอาการเลว เมื่ออารมณ์จับธรรมดาเป็นปกติอย่างนี้เรียกว่าโคตรภูญาณ เมื่ออารมณ์จับธรรมดาอย่างนี้แล้ว อารมณ์อีกส่วนหนึ่งก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่เป็นโคตรภูญาณเบื้องปลาย เมื่ออารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็ถอยหน้าถอยหลังพิจารณาว่า ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง เราจะต้องยึดคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ยึดศีลเป็นกำลังสำคัญ เพื่อป้องกันอบายภูมิ แล้วจิตใจของเราก็มีความมั่นคงในพระนิพพาน ศีลห้าประการจะไม่ด่างไม่พร้อย สำหรับฆราวาส สำหรับเณรศีลสิบไม่ด่างไม่พร้อย มีอารมณ์รักษาศีลเป็นปกติ จนกระทั่งมีอารมณ์ชุ่มชื่นแจ่มใส การปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมไม่ต้องระมัดระวัง มันมีการทรงอารมณ์ของมันเอง มีอารมณ์รักษาพรหมวิหารสี่เป็นปกติ อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปัตติผล ยังมีความรัก ยังมีความโลภ ยังมีความโกรธ ยังมีความหลง แต่ทว่าไม่ทำ ไม่ละเมิดศีล รักอยู่ในขอบเขตของศีล รวยอยู่ในขอบเขตของศีล โกรธไม่ทำร้ายเขา ไม่ฆ่าเขา เพราะกลัวศีลขาด หลงก็จริงแหละ แต่ทว่าไม่ลืมตาย ใจมั่นคงอยู่อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปัตติผล ที่นี้การเข้าถึงพระสกิทาคามีมรรคก็ยึดพรหมวิหารสี่เป็นสำคัญ เพราะพรหมวิหารสี่นี่ต้องมีมาจากพระโสดาบันแล้ว ถ้าไม่มีพรหมวิหารสี่ ศีลไม่บริสุทธิ์ ทีนี้พอมาถึงพระสกิทาคามีมรรค เราก็มาจับอภัยทานเป็นสำคัญ คิดแล้วมาอย่างเมื่อกี้นี้ ถ้าใจเราเร็ว คิดถึงใจอยู่เสมอ ใจเราอย่าไปดูใจคนอื่น ไม่ต้องไปช่วยใครเขาขัดเกลาจิตใจของเขา ช่วยตัวเราให้มันรอดก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเราดีจริงๆแล้ว เราก็ไม่มีการทำให้บุคคลอื่นให้เร่าร้อน คนดีนี่มันไม่มีชั่ว เมื่อใจของเราดี ใจทรงไปด้วยพรหมวิหารสี่ ใจมีอภัยทาน มันมีอะไรบ้างในจิตที่เราจะไปคิดประทุษร้ายบุคคลอื่น ทั้งทางกายและวาจา ทำเขาให้เร่าร้อน มันก็ไม่มี อาการอย่างนี้ชื่อว่าเป็นสกิทาคามีมรรค ยังไม่ถึงสกิทาคามีผล แล้วเรื่องสกิทาคามีผลนี่จะไว้พูดกันวันหลัง ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น กำหนดลมหายใจเข้าออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้ยินสัญญาณ บอกหมดเวลา